สู้ๆ อันอ้อยก็อ้อยล้มพี่น้องเอ้ย มือใหม่มาหัดตัด จัดรอบๆ สวนอ้อยเขา เออ เจ้า เจ้า ค่ำแล้ว ตะเว็นใกล้จะตกดินแล้ว เอาแสงมาอยู่บน ตัดอ้อยเผา สู้ๆ พวกหนึ่งตัดอ้อยเผา พวกหนึ่งตัดอ้อยสด เด็กมาตัดอ้อย หน้าดำเลยมาตัดอ้อย
จอย เดี๋ยวจอย
ร้อยเงาสุดแล้วบัด พูดแล้วต้องพูด
บรรยากาศตอนเย็นจ้า อยู่ป่าอ้อย จะกลับบ้านแล้ว พุ่นรถพ่วงกะ พุ่นไอเลตัดอยู่พุ่นไอเล
50 มัด 200 จ่ายค่าไป 200 เนาะ สมมุติว่าสิจด สิเช็คมัดอ้อยพร้อม ลงเงินพร้อม เช็คมัดอ้อยพร้อม สมมุติน้อยมา สมมุติเลย
ฝุ่นเบิดแหละ บอกว่าอันแม่จะล้างแล้วต้องเอาถุงซุบมา
เอาถุงยางซุบ ถุงยางแอมได้ขี้ฝุ่นมาเข้า
จังบ่ไงเขา
แม่น
ถุงยางใหญ่ซุบไว้
บ่ไปวัดกัน บ่ไปวัดก็บ่มีถุง ไปวัด ถุงซุบมา ว่าสิไปวัดให้หยัง ซื้อเอาถุงซุบปลาถูกไปแพ็คไปแพ็ค
บรรยากาศ
ตั้งไว้โลดมีแต่ขี้ฝุ่น
ไอ้ละผัวอยู่บุญนั่นบ่
เออ
กำลังจักบักหุ่งตำเที่ยง
มันหุ้มเหมือนกันบอกว่าอยู่ในหนองก็ไปหากับปูเขาแล้วยืนลัดขาเราขึ้นมา
กินอยู่ฮ่มเขาอยู่ฮ่มไม้ใหญ่
ทั้งโจกไปถุงเฮาทั้งสัน
แล้วหนาว
เออรถหนาว
ตำมะละกอ
เขายังว่าตัวเตี้ยนโพ
อืม ใส่มะนาวลงไป
โอ้มาเห็นยายละบาดยายมันตาตูบจะมาใกล้ยายเด้อ
เอียงล่ะ
ย้านเข้ากล้องบ่ยาย
โทรศัพท์
ยายย้านเข้ากล้อง
อ้าวก็ ของน้ำแน่เนาะ
ของต่างประเทศพุ่นเด้
บ่
ของต่างประเทศพุ่นเด้อ
บ่คือบอกไกลแท้
<laughs>
ลองให้เซาอัง
ยาประกอบนั่น
ให้เซาอันนั้นเบิ่ง
นี่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อืม
โอ้คือสบายดีเนาะ
อือฮึ
คือสิเว้าเขาได้บ่ล่ะเนาะ
ก็ได้แล้วมันเรียนเนาะ
ได้แล้วเนาะ
เรียนภาษา
โอ้ดีเนาะผัวตกไกลดีเนาะ บ่ต้องมาอยู่
อืม
นี่แล้ว
ใส่ปลาร้า ใส่หลายแซ่บหลายเด้อชูรส
คือสิไปโดนคือสิขาวเนาะ
อืมคนดำก็ดำคือเก่าไปอยู่ไสก็ได้ ยวกๆบัดนี้ โอ้ยน้ำลายเหี่ย
ใต้หลอนคนนั้นอยู่บางประเทศยังยากเลย
อร่อยพุ่น
โอ้ยบ่บ้านมันแพงกว่ามันน้อยละ
อืม อืม
ตัวไหนก็สิซื้อกินตัวมันบ่มี
อืม
โอ้ตาย
อันไหนมันจะกล้าบ่ได้บ่
อืม
เขาบ่ให้ปลูกบ่
อืม
เอา ประเทศเขาบ่กินบักฮวงที่ซั่น
มาแม่เดี๋ยวมาซิมแม่
กิน มาซิมมาซิม
มาซิมให้แน่มื้อวานซิมแซ่บอยู่
มากินก็บ่มา
กิน
โอ้บอกว่าหน่วยใหญ่เพิ่น
หุ่นปลากระป๋อง
เนี่ย
โอ้เอาแบ่งไปทางไหนแล้วแม่เอาแบ่งเอา
ตำมะฮุงส้มผักต้มบักหอย
กำเอาน่ะกำแต่ถ้วย
แบ่งได้สวยนะ
เอาน้ำจิ้มก็ลงไปเบิด พอแล้วเอาบัด
ปุ่นปิ้งปลาดุกอ้าวกิน
อืมอืม หน่วยใหญ่ใหญ่มั้ง
โอ้นี่บอกเขาเว้าในโทร
กินได้
เขาบอกในโทรศัพท์มันนี่จริง
เออ
เหรอ คือจำหลายแท้กูสิบ่ได้กินว่า <laughs> มึงกินเลขมื้อนี้เลขออกว่าซั่น
อืม
อันนั้นมากกันนะเจ้
อะไรครับ
สอนโอ้สอน <laughs> ยาง
อยาก
จักสอนจักอย่าง
สอน
ตามหน้าตามหลังอยู่